ข่าวนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะวันนี้นะคะซื้อสกุชชี่มาจากร้านชาวานะคะ มีบัตรแล้วแต่ว่าทำบัตรไปเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นผงมุกนะ อันนี้เดี๋ยวจะเอามาทำสลามนะคะ นี่นะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน เป็นปอมปอมปูรินนะคะ แบบอุ้มแมวนะ อันนี้น่าจะเป็นแท็กใหม่นะคะ เพราะว่าซาริโออันนี้เป็นรุ่นใหม่ นี่นะคะ ก็นุ่มอยู่นะ ถุงชอบเลย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้สโลมมาก นี่นะคะ นี่นะ
เธอต้องห้ามไปบอกใครเรื่องที่ฉันกลัวไว้ที่นะกิล
นี่นะ ก็จะเป็นปอมปอมปูรินอันนี้
จะตัวแข็งเป็นปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ชอบมากเลยนะคะ อันนี้ไปเลือกด้วยตนเองเลย ชอบบีบอะ เดี๋ยวจะทำ10อันดับสกุชี่ที่ชอบบีบนะคะ แต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นนี้ตื่นเต้นมาก ส้มไอบลูม นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะคะสโลมมาก รักสุดๆเลยชิ้นนี้นะคะ ราคาก็แพงค่อนข้างแพงอยู่นะก็แพงอะ ร้านชวาก็ขายแพงอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าของเขาดีนะ นี่นะคะ Who dot eat นะคะ อันนี้นะก็จะเป็นสกุชี่ สกุชี่เหรอ สกุชี่ โกสกุชี่ Japan นะคะสกุชี่ Japan แปลว่าสกุชี่จากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือของแท้100%เลย กลิ่นหอมนะ ส้มแบบหอมมาก นี่นะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับสกุชี่พวกนี้นะคะ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆใช่ไหม ไม่ พวกเราไม่มีทาง ดูวิดีโอภาพงานเมื่อคืนนี้ของเธอจากทางไฟรทูบหรอก
นี่นะคะ
แน่นอน
วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ที่ดูคลิปนี้จนจบ